มาอ่านกันนะพวกเรา การอ่านอย่ามองเพียงว่าเป็นแค่เรื่องกระจิตริดอ่านตำรับตำราหนังสือหนังหากระตุ้นในความคิด อ่านทุกวี่ทุกวันสะสมอย่างน้อยก็วันละนิด อ่านแม้สิ่งใกล้ตัวค้นหาความรู้ต่อยอดในชีวิต ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน
อ่านเพื่อครบและก็อ่านเพื่อคิด ทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป
ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน
มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ท้าให้
ท้าให้อ่าน เสียงดังมากคึกคักกันมากนะน้องๆจากโรงเรียนสาธิตบางนานะคะเพราะว่าเมื่อวานนะโอ้โหสะสมไปแล้ว
ครับ แวว
ขุมทรัพย์หนังสือเอาตัวแรงนะคะ
ครับ
ห้าพันนะคะแล้วหนังสืออีกสิบแปดเล่มด้วยกันนะคะเอางี้ดีกว่าพี่ขอถามหน่อยสาธิตบางนาสู้ไม่สู้
ห้าพันครับ ครับ
เออเออขอให้ได้เพิ่มไปเยอะๆเลยนะคะตอนนี้เตรียมตัวเลยค่ะ
มาพวกเราข้อแรก ข้อแรกข้อแรกไฟคัดคนกันเลย
ท้าให้อ่านขอพาน้องๆท่องไปในดินแดนวรรณคดีไทยกับหนังสือรามเกียรติ์ที่นักอ่านทั้งหลายไม่ควรพลาด เนื้อหาจะกล่าวถึงทศกัณฐ์ยักษ์ผู้ยิ่งใหญ่ทำไมถึงมีสิบหัวสิบหน้าและฆ่าไม่ตาย และพระรามคือใครทำไมจึงต้องปราบทศกัณฐ์และในศึกรามเกียรติ์นี้จะสนุกตื่นเต้นขนาดไหนร่วมติดตามและเป็นกำลังใจให้น้องๆโรงเรียนสาธิตบางนากันครับ และกำลังใจของน้องๆสาธิตบางนาก็อยู่เชียร์กันทุกวัน
ข้อมูลสำหรับคำถามข้อแรกมาจากหนังสือโจทย์นะคะมาเป็นกลอนกันเลยทีเดียวนะคะให้น้องๆอ่านบทกลอนกันก่อนเลยค่ะ
ร่ำพลางทอดองค์ลงโศกา อัดอั้นนาสาสะท้อนกาย สิ้นเสียงสุดสิ้นพระวาตะ อัดสาสะ ปัสสาสะก็ขาดหาย สิ้นกระแสภวังทำลาย ไปเกิดฝ่ายชั้นดุจดีชั้นดุจดี
อ่านได้ชัดถ้อยและชัดคำ
แล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาท้าให้คิดค่ะ
จำได้ไหมฮะกรนี้อยู่ตรงไหน
อันเนี้ยตอนที่พระทศรสแบบจะตายแล้วเพราะว่านางไกเกสีขอแล้วพระทศรสตามยังไงก็ไม่ยอม
อ๋อ
แล้วพระทศรสก็เลยตามใจตาย
พระทศรสจะตายแล้วตายไหม
ตาย
ตายไม่มีใครทำอะไรเลยตอมใจเอง
ก็รับไม่ได้เอ๊รับไม่ได้แล้ว
ก็คือโซแซดมากว่างั้นอ๋อ
สงสัยเนี่ย
ล่ำพลางทอดองค์ลงโศกาคืออะไรครับ
เหมือนคล้ายๆโศกเศร้าอะค่ะโศกเศร้า
โอ้โหมันเศร้ามากเลยใช่ไหมเสียใจเรื่องอะไรฮะเนี่ยเปียแชร์ไม่ได้
เสียใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่
นางกายเกสีขอให้พระพุทธอะค่ะ ไปใช่ขึ้นครองราชย์แทนพระรามแล้วก็ให้พระรามออกบวชเป็นเวลาสิบสี่ปีอะค่ะแล้วค่อยมาขึ้นครองราชย์ค่ะ
สิ้นเสียงสุดสิ้นภวาตะ
ก็คือแบบหายลมหายลมไม่มีลมหายใจไม่มีแล้ว
สิ้นเสียงสุดสิ้นภวาตะคือลมไม่มีแล้ว
ออกเสียงไม่ค่อยได้แล้ว
ออกเสียงไม่ค่อยได้แล้วไม่ไหวแล้ว
เจ็บไปแล้วเจ็บมาก
คืนตังค์ก็ด้วย ไม่ค่อยมีเสียง
ครับ
อ๋อไปเกิดฝ่ายชั้นดุษฎี
ไปเกิดบนสวรรค์นะ
ไปเกิดบนสวรรค์ ชั้นดุษฎีคือสวรรค์นะฮะ
เพราะพูดถึงชั้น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 มันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อมีชั้นล่างมีชั้นกลางมีเหล่าเต็งมีชั้นบนอีกดุษฎีชั้นไหนฮะ
ไม่ทราบครับไม่เคยศึกษาเรื่องสวรรค์มาก่อน
รู้ไหม
เขาไม่เคยไปครับไม่เคยไป
ไม่เคยไปด้วยดุษฎีที่ชั้นไหน
สวรรค์ชั้นเจ็ดอะค่ะ
ชั้นดุษฎีนี่ชั้นเจ็ดเลย
น่าจะประมาณนั้น
สูงประมาณนึงเลยนะเป็นชั้นไหนนะ
สบายที่สุดครับ
สบายเรื่องอะไรครับผม
บินได้เย็น
เย็นสบาย
ไม่ใช่นึกถึงนึกถึงเงินก็ได้เงินนึกถึงทองได้ทองอาหารก็ได้อาหารครับ
อ๋อชั้นดุษฎีเนี่ยนะโอ้โหน้องๆมีความรู้เรื่องกลอนกันนะแต่คำถามจะเกี่ยวกับอะไรเนี่ยไปฟังจากพี่ชายเลยจ้า
มา มาเลยคำถามนะคะก็แน่นอนว่าต้องเกี่ยวข้องกับบทกลอนที่ได้อ่านไปสักครู่นี้นะคะก็คือคำว่าอัสสาสะปัสสาสะเนี่ยหมายถึงอะไรระหว่างข้อกอไก่นะคะลมหายใจเข้าออกหรือว่าข้อขอไข่ชีพจรค่ะ
ฟังคำถามแล้วน้องๆหลายคนยิ้มครับ แต่จะตอบถูกหรือไม่
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
อัสสาสะปัสสาสะครับ มามีบางคนก็คิดว่าเป็นขอไข่นะฮะแต่น้อยกว่ากอไก่ มีคนคิดว่าเป็นชีพจรนี่เจ็ดคน
เรียบร้อยแล้วนะคะเลือกมาแล้วเอาคุยกับฝั่งนี้ก่อน
ชีพจรจับตรงไหนครับ ข้อมือแล้วอะไรครับหัวใจด้วยเวลาเต้นแรงก็อย่างนี้
พี่คะนั่นคล้ายๆพี่บี้เดอะสตาร์มาก
เลยครับ
ในหนังสือเขาบอกว่าชีพจรขาดห่วงไปเกิดบนสวรรค์
การขาดห่วงหมายถึงอะไรครับ
อ่ะคือความหมายรวมๆของบทกลอนนี้แปลว่าเขากำลังจะตายถูกไหม
ค่ะกำลังจะตาย
ชีพจรก็ก็ต้องขาดอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยอัสสาสะปัสสาสะก็คือจับชีพจรไม่ได้เลยตาย นี่
หายใจเข้าลมหายใจออกเลยครับผม
อาจจะเป็นคำสมัยเมื่อก่อนที่แปลว่าลมหายใจเข้าออกค่ะ
อ๋อ ลมหายใจเข้า อาสาสาปา
เหมือนเวลาถ้าสมมติเราไปหาคุณหมอก็คือคุณหมอแบบว่าอ่ะสูดอาสาสะลึกๆสิคะอย่างเงี้ยเหรอ
อ้าวปัสสาสะ
อาสาสะน่าจะแปลว่าลมหายใจเข้าแล้วส่วนปัสสาสะน่าจะแปลว่าลมหายใจออกเพราะว่าคำว่าสาสะมันคล้ายกันอ่ะเออคำว่าอัดน่าจะแปลว่าเข้าส่วนคำว่าปัดน่าจะแปลว่าออก
คือมันมีสองคำ
ค่ะ
เข้าโรงหนังเชิญเข้าทางอัดเลยค่ะ อ้าวดูจบแล้วออกทางปัดเลยค่ะ
เวลาที่เราหมดลมหายใจครับเมื่อก่อนเขาวัดชีพจรไม่เป็นครับเขาว่าจะดูจากการหายใจเอาครับ
อ๋อดู
ดูสิเขาหยุดหายใจไปแล้วแบบนี้
เอาจมูกนี้ตรงนี้ค่ะแล้วถ้ามันถ้าแบบมันไม่แบบมันไม่มีลมหายใจก็แบบว่าตาย
อ๋อดูงี้
ไม่มีแบบ
เขาจะไว้ประมาณหนึ่งนาทีครับ
หนึ่งนาทีถ้าไม่หายใจหนึ่งนาทีนี่รับรองว่า
ตาย
ตาย
แล้วก็ถ้าเกิดคนหยุดหายใจชีพจรก็จะตามครับเพราะว่าเหมือนคนหยุดหายใจครับ
ต่อเนื่องกัน
คือต้องเริ่มจากลมหายใจก่อนโอเคอ่าละมาดูกันนะคะว่ากอไก่หรือว่าขอไข่นะคะจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องฟังคำเฉลยค่ะ
จะมีน้องๆผ่านเข้าไปสะสมขุมทรัพย์หนังสือ ยี่สิบสาม คนหรือ เจ็ด คน
ข้อกอไก่นั่นเองลมหายใจเข้าออกนะคะ
คำว่าอัสสาสะหมายถึงลมหายใจเข้า ส่วนปัสสาสะหมายถึงลมหายใจออก ดังนั้นอัสสาสะปัสสาสะจึงหมายถึงลมหายใจเข้าออกครับ
ยี่สิบสาม คนเก่งผู้กล้าของเรา
ครับ
เดี๋ยวจะต้องนะคะไปเจอกับโจทย์นะคะเรียกว่าเป็นคำถามอ่านสดอันนี้ยากมากอันนั้นน้องๆต้องวิเคราะห์กันเอาเองนะรับรองว่าสนุกสนานแน่นอนแต่ว่าจะถามว่าอะไรนั้นตอนนี้เตรียมตัวเลยค่ะ
มาพวกเราข้อนี้ เราไปเล่นเพื่อให้กันเลย
ข้อที่สองของเราเป็นคำถามอ่านสดนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหัวข้อข่าวแต่ว่าจะเป็นข่าวอะไรนั้นต้องถามพี่กบเอาเองนะคะแล้วก็ท้าให้คิดเลยค่ะ
สองตารางเกตุนเจหอพัก เปื่อยเล่แสบเชิดหนึ่งจุดสองแสนโล รถสองตารางเมตรก็เหมือนกับว่าเดินได้แค่สองตารางเมตร
นี่คือสองตารางเมตร
อาจจะเป็นอะไรของเขาไม่รู้ครับแต่ว่าอันอื่นนะครับอาจจะแบบพักเปื่อยก็พวกแบบ เวลาโดนปล้นไปหมดแล้วมันแบบไม่เหลืออะไรแล้วครับ
ก็คือนั่งพักเปื่อย
ก็นั่งเสียใจอะครับ
เสียเงินไปประมาณหนึ่ง
หนึ่งแสนสองแสนครับหนึ่งแสนสองหมื่นครับ
โอ้เสียตังค์แสนสองหมื่นพักเปื่อย
ก็หมายถึงว่าโดนแบบโดนทุบรถนะครับแล้วก็เอาตังค์
ก็คือว่าโดนไปแสนสองหมื่นทั้งเงินทั้งรถ
ครับ
เศร้ามากนั่งพักเปื่อยเลย
เหมือนเขาขโมยเงินไปหนึ่งแสนสองอะค่ะแล้วก็ขโมยรถไปด้วยขโมยทั้งสองอย่างค่ะ
เหรอ
ทั้งรถนะคะ
ใครขโมยครับผม
ก็โจรค่ะ
ตรงไหนคือโจรครับ
อ๋อจอตำรวจตำรวจค่ะ
สองตำรวจตำรวจเก๊คือ มันคือโจรนั่นเอง แต่งตัวเป็นตำรวจแล้วยังไงครับ
ขโมยเงินแล้วก็ขโมยรถ
ขโมยเงินเจ๊แล้วเล่แสบคืออะไรเล่แสบ
เจ้าเล่ เจ้าเล่ครับ
เจ้าเล่ห์มากแล้วมันแสบยังไง
อาจจะเป็นแบบสองตำรวจทำเป็นมาตรวจหอพักอะไรอย่างเงี้ย
ตรวจหอพักขอตรวจหน่อยตรวจทำไมอ่ะ
หาหลักฐานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมมาหาหลักฐานหน่อยครับผมแล้วเจ๊เขาว่าไงเจ๊เจ๊บอกว่า
เปื่อย
เป๊ตรงนั้นเปื่อยตรงนั้นเลยเหรอ ขอโทษคุณตำรวจนะคะหนูดิฉันเปื่อยค่ะ
เหมือนเศร้าใจแบบเงินหายรถหาย
อ๋อ
โดนต้มตุ๋นนะ
พอสองตำรวจเก๊มาตรวจปุ๊บอ้าวเงินก็หายรถก็หายเจ๊บอกโอ้ยเจ๊เปื่อย
ก็อะไรทำนองนั้นนะครับ
โอ้เหรอ
อาจจะเป็นคนที่ชื่อว่าเปื่อยก็ได้
เจ๊เปื่อย เจ๊เปื่อยเป็นเจ้าของหอพักเหรอ
หนูว่าน่าจะใช่ค่ะ
เออแล้วเชิดอ่ะเชิด
เชิดเชิดหนีเชิดหนีขโมยขโมยเชิดหนีแล้วก็พร้อมกับขโมยตังค์แสนสองกับกับกับรถ
เออเวลาบอกผู้หญิงคนนี้เชิดจังเลยอ๋อเขาหนีเราเหรอ
มันมีหลายความหมายแล้วแต่จะใช้กับคำอะค่ะ
อ๋อเชิดนี่ใช่ไหมบางทีเชิดสิงโตก็ไม่ได้ขโมยสิงโตอะเนาะ
ไม่ใช่ค่ะ
โอ้โหเรื่องราวจะเกี่ยวอะไรกับเจ๊เปื่อยคนนี้นะคะ ฟังคำถามจากพี่ทรายเลยครับ
ตีความกันได้สุดยอดมากๆเลยนะคะคำถามค่ะคำว่าตุ๋นนะคะในหัวข้อข่าวเมื่อสักครู่นี้หมายถึงอะไรระหว่างข้อกอไก่ขโมยหรือว่าข้อขอไข่หลอกลวงค่ะ
น้องๆเขาจะทราบความหมายของคำว่าตุ๋นในหัวข้อข่าวนี้หรือไม่
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
น้องๆส่วนใหญ่ครับมาที่ขอไข่ ลงยังไม่ครบนะครับ จะตอบหมดหรือไม่ และก็ตอบแบบเอกฉันท์ทวีคูณ
เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะทำไมถึงคิดว่าเจ๊เปื่อยเมื่อกี้เนี่ย เขาโดนหลอกลวงไม่ได้โดนขโมย
คำว่าตุ๋นนะครับมันอาจจะแปลว่าต้นตุ๋นแล้วต้นตุ๋นผมว่าผมคิดว่ามันแปลว่าคำว่าหลอกลวงครับ
แล้วถ้าเป็นขโมยมันต้องใช้คำว่าอะไรผัดทอด
มันเหมือนกับว่าสองตำรวจหลอกเจ๊เจ๊เปื่อยครับ แล้ว
คือมาหลอกเจ๊เปื่อย
ครับ เป็นชื่อเจ๊ไปเลยนะ
มันไม่เหมือนกับว่าขโมยครับมันจะมีอย่างเงี้ยสองตำรวจขโมยขโมยเจ๊มันจะขโมยคนกันได้ครับมันก็ขโมยคนได้ครับ
แล้วจะไปขโมยเจ๊เปื่อยไปทำไม
แค่แตะก็ยุ่ยจะแย่อยู่แล้วเออใช่ไหม
ตอนสุดท้ายเขาบอกว่าเขาบอกว่าแค่ขโมยตังแสนสองกับรถไม่ได้ขโมยคนแค่ว่าเขามาหลอกลวงคนว่าเป็นตำรวจ
คำว่าขโมยอยู่ตรงตรงนี้ข้างล่างนี้
ประเด็นเนี่ยข้างล่างเนี่ยคือขโมยข้างบนเนี่ยหลอกก่อน หลอกก่อนแล้วค่อยขโมยทีหลัง
ครับ
สถานการณ์การหลอกเขาจะหลอกไง
เป็นยังไงครับ
อันนี้เจ๊เปื่อยยืนอยู่
เจ๊เปื่อยเจ๊เปื่อยยืนอยู่
ขอตรวจสอบห้องก่อนนะครับ
เฮ้ย ตรวจสอบห้องเลยนะคุณจะหาอะไรคะ
หาของผิดกฎหมายครับ
อ๋อฮะ
เจ๊เปื่อย
เจ๊ตกใจเจ๊ไม่รู้ว่าเจ๊เปื่อยมีอะไรอยู่ในห้องบ้างเจ๊เปื่อยห้องรก
ซีดเลยเพราะ
ก็เลยให้ตำรวจเก๊
เข้าห้อง
ขโมยเลย
ส่วนเจ๊ก็ขายของ
ขายของต่อไปตังค์หมดแล้วไง
ปะโถเอาละถ้าข้อขอไข่นะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้องรับไปเลยแบบทวีคูณ หนึ่งหมื่น หนังสืออีกยี่สิบสามเล่มบวกเพิ่มเข้าไปแต่ถ้าข้อขอไข่ผิดวันนี้ไม่ได้อะไรเพิ่มเลยนะ ฟังคำเฉลยค่ะ
คำว่าตุนจะใช่ขอไข่หรือไม่
ข้อขอไข่ค่ะหลอกลวงค่ะ รับเพิ่มไปเลยอีก หนึ่งหมื่น กับอีกยี่สิบสามเล่มเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทกับ สี่สิบเอ็ด เล่ม เย้
ในเนื้อความที่บอกว่าสองตรจุดก็คือสองตำรวจเก๊เนี่ยนะครับเราจะใช้คำว่าขโมยไม่ได้เพราะขโมยนั้นหมายถึงการลักอย่างเช่นการลักทรัพย์หรือขโมยของนะครับแต่เนื้อความในข่าวตรงนี้ก็คือสองตำรวจปลอมเนี่ยนะครับได้ไปหลอกลวงเอาเงินจากเจ๊ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองคำว่าตุนนั้นต้องตรงกับข้อขอไข่ก็คือหลอกลวงนะครับหรือใช้ในความหมายที่แท้จริงก็คือหลอกลวงเอาไปแทบจะหมดตัวนะครับคำตอบก็คือข้อขอไข่ครับ
และคุณผู้ชมก็สามารถร่วมสนุกกับท้าให้อ่านได้ด้วยการแนะนำหนังสือเล่มโปรดที่ชื่นชอบพร้อมบอกเหตุผลว่าชอบเพราะอะไรส่งมาที่รายการท้าให้อ่านหนึ่งสี่ห้าถนนวิภาวดีรังสิตเขตหลักสี่กรุงเทพหนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์หรือ read at thaipbs dot or dot th สัปดาห์นี้เรามีหนังสือรามเกียรติ์มอบให้สิบรางวัลครับ
ของแน่นอนจริงๆนะวันนี้สงสัยเป็นเพราะว่าตอนเริ่มต้นรายการเราออกตัวแรงด้วยการตะโกนเชียร์แบบสู้พร้อมๆกันไปแล้วนะคะ
ครับ อืม การบิวอารมณ์นะฮะ
มีการบิวอารมณ์นะวันนี้ตอบแบบเป็นเอกฉันท์รับไป หนึ่งหมื่น เต็มๆเลยนะคะกับอีก สี่สิบเอ็ด เล่มเกือบจะเกินครึ่งร้อยแล้วเกือบจะเกินครึ่งร้อยแล้วเพื่อนๆนะคะที่โรงเรียนบึงเขาย้อนนะคะนี่ดีใจไปด้วยเลยเหมือนกันนะคะเพราะว่า
ดีใจนั่งยิ้มทั้งวัน
น้องๆจากสาธิตนาเล่นเพื่อให้และนี่เพิ่งเป็นวันที่สองเท่านั้นเอง
มีพุธพฤหัสศุกร์นะครับ
มีเวลาอีกถึงสามวันยังไงคุณผู้ชมต้องติดตามแล้วก็ให้กำลังใจน้องๆไปด้วยนะคะสำหรับการแข่งขันรับคำท้าของเราในวันนี้เพราะว่าโจทย์ถือว่ายากเป็นพิเศษกันเลยทีเดียวพรุ่งนี้รับรองว่าพบกับความสนุกสนานนี้อีกแน่นอนนะคะจากน้องๆจากโรงเรียนสาธิตบางนาและรายการท้าให้อ่านวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อ่านเพื่อคบและก็อ่านเพื่อคิดทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน